สวัสดีครับ สบายดี สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศไทยแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี จากประเทศลาวนะครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกีต้าร์คนเก่าคนเดิมครับท่านผู้ชมวันนี้บ่าวกีต้าร์ก็มีคลิป reaction ของหนุ่มลาวนะครับนะที่มาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ถ่ายรีวิวถนนหนทางในประเทศไทยนะครับนะหนุ่มลาวบอกว่าไม่ได้อวยประเทศไทยนะแต่ค่ะแต่ประเทศไทยเจริญจริงๆนะครับนะ ไม่อวยไม่อวดเหมือนมนุษย์ถ้ำที่ฝั่งลาวนะครับนะมนุษย์ถ้ำที่ลาวบอกว่าประเทศไทยจะเจริญแค่ไหนนะครับนะอยากจะเอามาเปรียบเทียบกับประเทศลาวนะครับที่เวียงจันทน์นะครับนครราชสีมาเปรียบเทียบกับนครหลวงเวียงจันทน์นะครับจะแค่ไหนนะครับหนุ่มลาวมาท้าพิสูจน์นะครับท่านผู้ชมถึงกับว้าวนะเมื่อหนุ่มลาวได้มาเห็นทางลอยฟ้านึกว่ามีแต่ในกรุงเทพท่านผู้ชมนะต่างจังหวัดของประเทศไทยก็มีนะท่านผู้ชมแถมยังมีอุโมงค์นะครับบนทางด่วนอีกด้วยนะท่านผู้ชมงานนี้นะครับหนุ่มหนุ่มลาวถ่ายคลิปตอกหน้ามนุษย์ถ้ำที่ลาวนะครับนะว่าประเทศไทยมีจริงไหมถนนลอยฟ้านะครับนะทางลอดอุโมงค์นะครับอุโมงค์นะครับนะอยากให้มนุษย์ถ้ำได้มาดูคลิปของหนุ่มลาวนะครับว่าจะว้าวแค่ไหนมนุษย์ถ้ำนะครับอย่าบอกนะว่าดูคลิปนี้แล้วจะไปให้นายกลาวนะครับรีบสร้างถนนหนทางนะครับเหมือนประเทศไทยนะครับมาติดตามรับชมคลิปหนุ่มลาวได้เลยครับท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้องมาพบพ้อครับบ่าวลาวอีกแล้วครับเช่นเก่าเช่นเคย ตามภาษาคนบ้านนอกบ่าวลาวมื้อนี้มาขึ้นทางด่วนกับพี่น้องทางด่วนเปิดฟรีเนาะนี่คือขึ้นทางด่วนผมมาจากสีคิ้วนะครับ ก่อนที่ขึ้นก็ต้องยูเทิร์นกลับนะครับถ้ามาจากอ่ามาจากทางบุรีรัมย์เนาะที่ผมเดินทางมาจากบุรีรัมย์ผมก็ยูเทิร์นกลับครับไปทางชัยภูมิพี่น้องยูเทิร์นกลับมันสิมีป้ายบอกอยู่ดอกชมบรรยากาศพี่น้อง
ยอดจริงๆ
บรรยากาศรอบด้านรอบข้างทางพี่น้องเอ้ยเป็นบุญตาที่ได้เห็นประเทศไทยสร้างอีหยังกะมีอลังการยิ่งใหญ่ครับพี่น้องโพดโพแล้วประเทศไทยอาเซียนตามบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งต่างจังหวัดเด้อนี่คือถนนเส้นทางต่างจังหวัดครับพี่น้องแปลกหูแปลกตาจากกรุงเทพหลายพี่น้องเบิ่งกรุงเทพแล้วก็เบื่อเนาะมาอยู่แบบมาเบิ่งมาอยู่มาเห็นให้เต็มตาพี่น้องนี่คือต่างจังหวัดประเทศไทย
อย่างดีนะท่านผู้ชมนะ
นครราชสีมา
ต่างจังหวัดของไทยนะ
โอ้มีรถชาวบ้านครับอันนี้ยังบ้านที่ขึ้นทางด่วนแล้วพี่น้องอันนี้เป็นเป็นไฮเป็นสวนอยู่ เดินทางต่อไปอีกหน่อยนึงก็ได้ขึ้นทางด่วนแล้วพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าบรรยากาศโอ้ยงามตาพี่น้องงามดี บรรยากาศสุดยอดครับ นี่คือครั้งแรกชีวิตในชีวิตของบ่าวลาว ที่ได้มาพบมาพ้ออีหยังแบบนี้ ต่างจังหวัดประเทศไทยก็มีถนนหนทางแบบสวยงาม บ่แพ้ในเมืองกรุงพี่น้อง ผมว่าน่าจะสวยที่สุดในประเทศไทย ถนนเส้นนี้ก็คือ มอเตอร์เวย์หมายเลขหกครับพี่น้อง ไปสิ้นสุดขึ้นจากสีคิ้วไปสิ้นสุดประมาณแถวปากช่องครับพี่น้อง เดินทางต่อครับพี่น้อง ยาวๆเบิ่งคลิปนี้ยาวๆจนพุ้นละครับ ทางลงพุ้นละครับ
ยอดดีท่านผู้ชม
เบิ่งทีละพี่น้อง สร้างได้มหาศาลดีเนาะ
ถนนที่สวยมาก
เป็นงบมหาศาลพี่น้อง ไปเรื่อยๆรับชมไปเรื่อยๆครับ
ท่านผู้ชมก็ยอมรับเลยว่าถนน
นี่คือครั้งแรกในชีวิต
ประเทศ
คนลาวอาจสิบ่เคยเห็นก็ลองมาเบิ่งคลิปนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจั่งใด ประเทศไทยเขาพัฒนาไปไกลแล้ว เฮาก็ยังล้าหลังอยู่ครับ ก็บ่อยากเว้าหลายเนาะ พี่น้องบางคนเพิ่นก็ ว่าอวยแต่ไทยจั่งซี้จั่งซั้นนะ นี่ล่ะบ่อวยจั่งใดเห็นเห็นด้วยตาเนาะ เอ้าก็สิบอกนี่ล่ะเห็นด้วยตานี่ ของจริงของแท้พี่น้อง อันนี้คือบ่แม่นภาพตัดต่อบ่แม่นภาพ เอ ไอ
ยอดมาก
นี่คือภาพจริง เสียงจริง ไม่ใช้ตัวแสดงแทน
รถทำที่ลาว
เดินทางต่อพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห่าง ชมบรรยากาศข้างทาง บนทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลขหก เดินทางมื้อนี้มาช่วงบ่ายๆครับพอดีแสงตะเว็นแยงตาพอดี ว้าคันมายามเช้านี่แสงตะเว็นภาพมันสิงามครับแสงตะเว็นสิอยู่ทางหลังครับ มาช่วงบ่ายแล้วแสงตะเว็นมันสิอยู่ข้างหน้าผม มันเฮ็ดให้ย้อนแสงครับ มันเฮ็ดให้แบบสีแบบภาพบ่คมชัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามรอชมไปเรื่อยๆพี่น้องครับ นี่คือภาพบรรยากาศ กำลัง ขึ้นทางด่วนแล้วนะครับ ขึ้นมอเตอร์เวย์หมายเลขหกแล้วครับ อันนี้อยู่ภาคพื้นดินอยู่พี่น้องอีกหน่อยหนึ่งก็สิเป็นทางยกระดับ ควบคู่ขนานไปทางเขื่อนลำตะคองพี่น้องเอ้ย เป็นกำไรชีวิตที่บ่าวลาวมาพ้อมาเห็นครั้งแรกในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตครับผม ความสุขทางใจความสุขทางตา มีความสุขมากๆ ผู้สาวลาวก็ส่งข้อความมาพอดี <laughs> บางเทื่อคันรถเสียงมันก็ดังตี๊ดตี๊ดเด้อพี่น้องคันแล่นถึงร้อยมันก็สิดังเตือนซื่อๆดอก เป็นปกติรุ่นรถรุ่นใหม่เนาะ ใกล้จะถึง อันนี้คือแค่น้ำจิ้มครับพี่น้อง เดินทางอีกหน่อยนึงก็สิฮอดตอนแท้ๆตอนมันแท้ๆล่ะครับ
พี่น้องถนนเพิ่นนะครับ
นี่คือน้ำจิ้ม
ถนนประเทศไทยเนาะ
เบิ่งไปเรื่อยเจ้าเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย เจ้าสิได้เห็นของแท้ล่ะบัดนี้ พู้นข้างหน้าไกลๆพี่น้องเห็นภูเขาบ่ แสงมันแยงตาพี่น้องเอ้ยแสงย้อนแสงพี่น้อง มาช่วงบ่ายเนาะเดินทางมาแต่บุรีรัมย์ครับ
ทางคอนกรีตอย่างดีเลยพี่น้องนะครับ
ไปนั่นล่ะอ่าปล่อยนกกระเรียนคืนสู่ธรรมชาติคลิปแรกคลิป ถัดจากคลิปนี้อาจอ่า อ่าพี่น้องนะก็ตามเขาไปเบิ่งได้เด้อว่า ไอ้ปล่อยนกกระเรียนจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเป็นการอนุรักษ์ นกกระเรียนที่หายาก ไทยใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนกกระเรียนไทยใกล้จะสูญพันธุ์แล้วบ่มีแหล่งเพาะพันธุ์หยังสักอย่างนี่แหละครับ ก็ตามไปเบิ่งได้ครับคลิป อ่า นกกระเรียนครับผม ข้างหน้าคือใกล้จะถึงแล้วพี่น้อง เป็นบุญตาที่ได้เห็นความสุข ความงดงามของเมืองไทย การสร้าง ถนนหนทางอันยิ่งใหญ่พี่น้อง
วิ่งสะดวกสบาย
เกิดมาบ่าวลาวก็ได้มาครั้งแรกครับ คลิปก่อนนั้นก็แล่นข้างล่างครับพี่น้องได้ยิน เอฟ ซี เพิ่นว่าอั่นเพิ่นเปิดให้ปีหนึ่งเปิดให้ฟรี ทางบ่าวลาวก็เลยว่าต้องมาให้ได้แล้วขากลับต้องขึ้นให้ได้พี่น้องเอ้ย เอาจนได้จนหาพ้อทางขึ้นจนได้พี่น้องเอ้ย มันบ่มีป้ายบอกเด้อมาที่สิแลกกันนะพี่น้อง ก็ไปหาจอดถามคนเบิ่งนั่นล่ะ ปากเขามีให้ถามเนาะพี่น้องเอ้ย อย่าไปย้านมัน คนไทยเขาใจดีอยู่แล้ว ก็บ่ตั๋วดอก พู้น งามพี่น้องงามบรรยากาศ ยังลิบๆพู้นลิบหูลิบตาพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง เวลาซูมไปแล้วรถมันคือจั่งสิแล่นช้าๆพี่น้อง โอ้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ กังหันลมผลิตไฟฟ้าบ่ได้บนเขายายเที่ยงบ่เด้อน่ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือเสาตอหม้อทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงจะมาเชื่อมต่อหม้องนี้ครับพี่น้อง อุ้ย หมุนอยู่รวยๆ ผลิตไฟฟ้าพี่น้องกังหันลม เอาล่ะขอจิบน้ำก่อน ข้างหน้านั่นคือเป็นภูเขาหมดเลยพี่น้องเป็น เขายายเที่ยงเนาะ เชื่อมต่อกับเขาใหญ่พี่น้องพุ่นนะ ซูมให้เบิ่งพี่น้อง พูนกังหันลมอุ้ยมีอุโมงค์นำพี่น้องบุ๋ยบุ๋ยบุ๋ย ปาดโธ่ อุโมงค์บนทางด่วนพี่น้องงึดหลายงึดหลายปะโธ่ อุโมงค์หรือหยังเนี่ย เขาเฮ็ดด้วยเหล็กบ่ เขาเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังพี่น้อง อ๋อ เป็นเหล็กเนาะ คล้ายๆว่า มุงขึ้น เป็นหลังคาพี่น้องคล้ายๆสั่นล่ะ นี่นี่นี่ครับถึงอุโมงค์แล้วพี่น้องอุโมงค์เหล็ก แต่เขาเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังพี่น้องกับผมก็บ่ฮู้พี่น้องฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้อปุ้ย นี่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  โอ้ พี่น้องเอ้ยลายตาเด้อนี่ เป็นโครงเหล็กพี่น้อง
ถนนในประเทศไทยเบิ่งเอา
คล้ายๆกันนี่หยังสักอย่าง โอ้สวยงามความยาวเติบพี่น้องแม่น สามสี่ร้อย เมตรผมบอก ออกจากอุโมงค์มาแล้ว ก็คือทางนี้คือลอยฟ้ามาเลยเด้อพี่น้องลอยฟ้ายาวไปเลยเนี่ย ละลงฮอดปากซองพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย พูน แนมเห็นได้ไกลพี่น้องภูเขา ด้านขวามือนั่นเป็นเขื่อนลำตะคอง เห็นเห็นแม่น้ำเขื่อนลำตะคองแล้วพี่น้อง อุ้ยถ่ายไกลได้สิเห็นงามอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นถือให้ถือกล้องได้ครับรถนี่ ว่าสิ แพนกล้องมาให้พี่น้องเบิ่งว่างามส่ำใดอันนี้ซูมไป อู้ นี่คือถนนลอยฟ้าพี่น้อง ข้างล่างเป็นเขื่อนลำตะคอง สวยงามไม่ดี ซ้ายมือก็เป็นถนน มิตรภาพพี่น้องครับ เดินทางต่อไปเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง ยังมีความสวยงามอีก รอเราอยู่ คือยังขึ้นอยู่บนสวรรค์นี่พี่น้อง แนมลงไปโอ้ย บรรยากาศสวยงาม